อืมกำลังต่ออย่างขมักเขม้น อุ้ย ดูสิ มันแยกล้อ สวัสดีครับมาต่อกัน นี่คือผลงานที่น้องมาร์กี้ต่อเสร็จแล้วชื่อมาร์กี้ใช่ไหมครับ ชื่ออะไรครับ ไม่ตอบเดี๋ยว
มาร์ค
ชื่อมาร์ค น้องมาร์คต่อกี่วันครับ
ไม่ถึงวันเลยแค่สามชั่วโมงกว่าถึงสี่ชั่วโมง
เลอ ขนาดนี้ต่อแค่สี่ชั่วโมงเองเลอ
ใช่
สุดยอด โอ้ แล้วมันวิ่งได้จริงๆไหมลูก จริงอ่ะ มันถอยหลังแล้วมันก็เดินหน้าเองเหรอ
เสียใจ
ห้ามทำลายนะเสียดายอ่ะลูก หมายถึงห้ามไปรื้อว่าไปต่ออย่างอื่นนะ แล้วมันจะมีที่เก็บไหมเนี่ย ลูก มีไหมครับ
ไม่เอาแล้ว
ถ้าพ่อทำหล่นกระจายจะเป็นไรไหมเนี่ย เออนี่คือไม่ไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่ว่ากัน พี่ชาร์ปอย่าดูมือถือใกล้น้องมาร์ค โอ้ น้องมาร์คไม่มีใครจับให้พ่อพ่อจับมือเดียวลำบาก ไม่มีใครมา present เลย ไม่มีใครมาโชว์เลย ไอ้รถ เจ้าชื่ออะไร เอาเอามุกเดิมนะ ข้าชื่อไอ้เขียว ทำไมชื่อเจ้าเฉยจังเลย ก็ไม่มีใครตั้งชื่อให้ข้าข้าได้ตั้งชื่อตัวเองไง อ้าวนี่ นี่จะพูดได้ไงเนี่ยปากเจ้าอยู่ตรงไหน ปากข้าก็อยู่ตรงดาวนี่ไงไม่เห็นเหรอ แล้ว อ้าว แล้ว แล้วหูเจ้าอยู่ตรงไหนอ่ะ อ้าวหูข้าอยู่ตรงนี้ไงเห็นไหมเนี่ยสีดำๆเนี่ย มีตั้งสองข้าง
เออฮะเออ
อ้าวแต่ทำไมตาเจ้า มีข้างเดียวอ่ะ อ้าข้าเป็นยักษ์ตาเดียวไง สังเกตไหมตั้งแต่ต่อรถมาเนี่ย ข้านี่ใหญ่กว่ารถทั้งหมดที่น้องมาเคยต่อเลย ข้าเนี่ยทำลายสถิติทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น ต่อเลโก้ด้วยความเร็วสูงที่สุด ต่อยากที่สุด ชิ้นส่วนละเอียดที่สุดในบรรดารถที่น้องมาเคยต่อมาทั้งหมด ก็รับประกันได้จริงไหม โอ้ยพูดเองเออเองงง กูภาคอะไรวะเนี่ย
ก็พ่อข้าแบบนี้ไง ก็เข้าใจเขาว่า
อ่ะ อุ้ย อุ้ยกดได้ด้วยอุ้ยไม่พังด้วยเนี่ยกดได้น้องมาร์ค
เอาทำไมอ่ะ
กดได้ด้วย <laughs> ดู โอ้ยอย่ากดเลยเดี๋ยวพัง อย่าเลยใช่ไหมไหนเล่นยังไงเล่นให้พ่อดูซิได้นี่โอ้ประตูเปิดได้นี่เอาไม่เห็นชุบ present แล้วโอ้โหประตูเปิดได้
ใช่ประตูเปิดได้
ประตูเปิดได้ทำไมไม่บอก บอกบอกแล้วใช่ไหมตอนนี้เริ่มบอกแล้วประตูเปิดได้แล้วตรงไหนเปิดได้อีกหน้ากระโปรงฝาอ้าฝากระโปรงก็เปิดได้นี่ ตรงไหนเปิดได้อีก อ๋อรู้แล้วตัวถังตรงท้ายเปิดได้ตัวถังก็ต้องถอดประกอบได้สิเพราะนั้นถอดตัวถังเลยเนาะ
ไม่เอาอย่าอย่าอย่า
มันมีเสียงใครพากย์อีกคนเนี่ยเสียงตัวอะไรอ่ะหนูอะไรเนี่ย หนูทอมแอนเจอรี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่
ไหนตัวถังเปิดได้เปิดได้ไหมอ๋อเปิดได้จริงด้วยอุ้ยมีไฟด้วย
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้โห
เปิดได้
มีไฟอยู่ข้างหลังด้วย โอ้โอ้โอ้เหนื่อยเหลือเกินภาคภาคคนพากย์เสียงจะแหบแล้ว พอกันที
สีแดง
โอ้โหเรารู้แล้วเรามีตัวแทนพากย์เสียงแล้ว อ้าวไอไอพอกันเลย
อยากจะ
ภาคนี้มันตะโกนหรือมันพากย์เสียงเนี่ย
จบเลยจบเลย
โอ้โหคลิปนี้จะค่อนข้างจะยาวอ่ะให้ดูด้านข้าง
ทำคลิปทำคลิปทำคลิป
อ่ะทำคลิปคลิปอ่ะ
ทำคลิปไปแล้ว
อ่ะทำคลิปอะไรทำคลิปพากย์เสียงการ์ตูนเหรอ เฮ้ยหนอกหูจะกินกล้องไง
ค่ะจะกินจะกินกล้อง
เอ้า
แต่ว่าฝนนึกจะสองตากินกล้องได้
กินพ่อแล้วพ่อโอ้โห
แถมไม่กินตกข้าวได้เป็นกิโลกิโล
โอ้โห มันก็ดีนะ เออมันก็ถอนให้เด็กดูเรื่องกลไกเรายังต่อไม่เป็นเลยบอกเลยถ้าให้เราต่อเราก็ ให้น้องมาร์คต่อเรามอบอำนาจให้น้องมาร์คต่อกับพี่ครับ
ตาย อ้าวก็ต่อไม่ต่อไปง่าย
จบคลิป
จบ จบเลย
บ๊ายบาย